รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงว่าใครจะเป็นคนสุดยอดคนดวงดีประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะอาจารย์จะมีการจัดลำดับ นะจะบอกทุกลัคนาเลยว่าใครเป็นดวงดีเกรด A บวก A B แล้วก็ C อย่างนี้นะครับ พร้อมบอกเหตุผลให้ด้วยนะ เนื่องจากหลายคนที่ติดตามคลิปอาจารย์เนี่ยก็สอบถามกันเข้ามามากนะครับ ว่าอยากจะให้บอกรายละเอียดเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะ ในคลิปนี้อาจารย์ก็เลยจัดให้นะครับ ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้นะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังเฝ้ารอเลยทีเดียวว่าเมื่อไรจะถึงเดือนตุลานะ เนื่องจากหลายคนที่ติดตามคลิปมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับ จะมีความพิเศษมากๆก็คือดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์ทั้งมวลเลย เป็นดาวประธานแห่งความสิริมงคล เป็นตัวแทนแห่งความดีงาม เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยนะครับ จะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีเลย เนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่โคจรในหนึ่งราศีเนี่ยนะครับ ใช้เวลาหนึ่งปี ฉะนั้นถ้าดาวพฤหัสย้ายราศีเนี่ยแปลว่ามันจะเป็นครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการย้ายในครั้งนี้เนี่ยนะครับ จะมีความพิเศษขึ้นไปอีกก็คือ ดาวพฤหัสจะได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุด คำว่ามหาอุดก็คือ โดดเด่น โอ อาร์ มาก เป็นจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยทีเดียว ฉะนั้นตรงเนี้ยเมื่อดาวได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดก็จะส่งผลดี ก็จะส่งผลดีกับทุกลัคนานะครับ จะเป็นการส่งกำลังความดีงาม ความสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ความสมปรารถนาต่างๆ ไปถึงทุกลัคนาเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนก็จะคลี่คลายจากปัญหาอุปสรรคเลยทีเดียว และดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์อีกนะครับ และดาวพฤหัสก็เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ ในปีนี้ถือว่าพิเศษมาก เพราะว่าย้ายแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด อาจารย์มีการจัดงานพิธีไหว้ครูบูชาครู บรมครูหลวงปู่โลกอุดรประจำปี สองห้าหก นะครับ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ใครที่สนใจอยากมาร่วมบวงสรวง มาร่วมพิธีไหว้ครูบูชาครูระลึกถึงบรมครูหลวงปู่โลกอุดร ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ณ เวลาที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นมหาอุดด้วยนะครับ ในวันพิธีไหว้ครูเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็จะมีการเจิมณวิเศษให้ด้วย และก็มีการครอบเศียรครูนะครับ ให้เป็นสิริมงคลกับทุกคนนะครับ ใครที่สนใจอยากร่วมพิธีไหว้ครูบูชาครู บรมครูหลวงปู่โลกอุดรประจำปี สองห้าหกแปด นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ด เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ธำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่
และเหมือนเดิมนะครับในทุกๆคลิปของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับเนื่องจากว่าคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากนะครับเนื่องจากราศีเนี่ยจะใช้เพียงวันที่เกิดกับเดือนเกิดความแม่นยำมันจะน้อยนะครับแต่ถ้าคำว่าลัคนาเนี่ยมันใช้ถึงห้าเรื่องเลยก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนานะครับตรงนี้จะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเช่นยกตัวอย่างนะครับตัวอาจารย์เองเนี่ยเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือราศีพฤษภ เวลาจะดูดวงนะต้องดูด้วยลัคนาพอผูกลัคนาเสร็จแล้วมันกลายเป็นลัคนากันอย่างเงี้ยเวลาดูดวงก็ต้องไปดูที่กันนะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ลัคนานะอาจารย์แนะนำก็ติดต่อไปได้ที่ ไลน์ Open Down นะครับลัคนาเมษนะครับ ยกให้เป็นคนดวงดีเกรด A คำว่าเกรด A นะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งความสุข ความเจริญ และก็เป็นเจ้าเรือนสุภะเจ้าเรือนวินาศนะครับ ย้ายมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุ ตรงนี้จะส่งผลดีมากเลยในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านครอบครัวนะครับ จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูล และปลายเดือนเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับ จะย้ายราศีเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะ ตรงนี้ก็จะได้พลังชีวิตสู้ชีวิต แม้จะเหน็ดเหนื่อยนะ แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ รวมถึงจะมีโชคจากเรื่องที่ดิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องคู่ครองนะ ตรงนี้ก็จะส่งผลดีมากให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยได้สบายใจทีเดียวนะครับ ลัคนาพฤษภยกให้เป็นเกรด บี นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยดาวมฤตยูและดาวเกตเนี่ย ไปรวมตัวกันอยู่ในลัคนาเลย ซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยในทางโหราศาสตร์ก็คือภัยอาเพศ และดาวเกตเนี่ยก็เป็นแรงกระตุ้นซะอีกนะ พอไปรวมอยู่ด้วยกันตรงนี้ระวังอารมณ์ร้อน ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยระวังการผันผวนทางอารมณ์ต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่เกิดขึ้นจากการผันผวนของดวงดาวต่างๆ และอารมณ์ตัวเองนะครับ ส่วนพอดาวพฤหัสเนี่ย เข้าเป็นมหาอุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีการเดินทางมีโดดเด่นเรื่องการติดต่อสื่อสารนะครับ แต่การเงินก็ยังไม่สะดุดซะทีเดียว แต่ก็ไม่ดีซะทีเดียว ก็ต้องมีการวางแผนให้รอบคอบนะครับ ลัคนามิถุน ชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะครับ ยกให้เป็นเกรด เอ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ประธานแห่งความสุขความเจริญ ย้ายราศีเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนการเงินนะ เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ เป็นเจ้าเรือนกัมมะ ฉะนั้นปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจากัมมะก็หมายถึงการงาน งานเป็นเงิน งานสร้างเงิน หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจา หรือเอเย่นต่างๆ ก็ช่วยเหลือส่งเสริมเกื้อกูล ทำให้เกิดการเงินที่โดดเด่น การเงินดีมาก เกิดการขยายตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเด่นเรื่องของการเจรจาการสื่อสารนะ เกิดการเชื่อมโยงอย่างนี้นะครับ แต่ปลายเดือนมีนิดเดียวนะ เลยได้เป็น เอ นะ ไม่ได้เป็น เอ บวก เนื่องจากว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัว และเป็นตัวแทนของการสื่อสารเจรจาเนี่ยเดินถอยหลังนะ เดินถอยหลังเนี่ย การเดินถอยหลังเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดทางข้อตกลงเอกสารผิดพลาดสัญญาผิดพลาด ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ หลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับ ลัคนากรกฎ ยกให้เป็นเกรด เอ บวกเลยนะ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยตัวแทนแห่งความเจริญ ตัวแทนแห่งความสิริมงคลทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะย้ายเข้าสู่ลัคนาตัวเองเลย พอย้ายเข้ามาในลัคนาและยังได้เป็นมหาอุดอีกด้วย เป็นจุดส่องสว่างส่งกำลังสูงสุดของดวงชะตาเลยทีเดียวนะครับ และดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะ เป็นเจ้าเรือนอริ ตรงนี้จะได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่เพื่อนพ้องมิตรสหายนะมีการสนับสนุนเกื้อกูลรวมถึงมีโอกาสได้เงินได้โชคลาภนะโดดเด่นเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชีวิตนะครับชาวลัคนากรกฎใครที่รอคอยฟ้าเปิดมาเนี่ยนะตั้งแต่สองตุลาเป็นต้นไปนี้โดดเด่นมากๆเลยนะครับลัคนาสิงห์ยกให้เป็นเกรด บี นะครับเนื่องจากว่านะครับดาวศุกร์โคจรเป็นนิจอยู่ในเรือนการเงินรวมถึงเจ้าเรือนการเงินก็ไปเดินถอยหลังกันอีกอย่างนี้นะครับฉะนั้นชาวลัคนาสิงห์เนี่ยระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยรายได้อาจจะมีการสะดุดนะหรือเวลาที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่เป็นนิจคือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะจะโคจรเป็นนิจอีกตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาเป็นต้นไปฉะนั้นเป็นนิจหมายถึงลดน้อยถอยลงอ่อนกำลังอย่างนี้นะครับฉะนั้นพลังงานจะอ่อนลงนะตั้งแต่สิบแปดเป็นต้นไปแผนงานก็จะล่าช้านะระวังสะดุดทางการเงินด้วยแล้วก็ระวังแก้ปัญหาต่างๆแก้ไม่จบเพื่อนมิตรสหายก็วุ่นวายอย่างนี้นะครับแก้ปัญหาได้ไม่เต็มที่ฉะนั้นก็ให้เป็นเกรด บี ไปก่อนนะครับลัคนากัน ชาวลัคนากันนะครับยกให้เป็นเกรด เอ นะเนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนการเงินโคจรมาทับลัคนาเลยเพียงแต่ว่าทับลัคนาเนี่ยเป็นนิดนิดหมายถึงลดน้อยถอยลงนั่นหมายถึงการเงินมาทับตัวแต่มันลดน้อยลงก็หมายถึงว่าได้ไม่ตามเป้านะไม่งั้นจะให้เป็น เอ บวกไปแล้วนะมีโอกาสได้เงินฟลุกฟลุกเงินในหน้าเงินที่ดีลงานประสานงานต่างๆนะครับโดดเด่นทีเดียวและที่สำคัญดาวพฤหัส ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองความสิริมงคลทั้งหลายนะครับโคจรเข้าสู่เรือนลาภะและเป็นมหาอุดโอ้โหลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสความสำเร็จต่างๆนะจะส่งผลให้ชาวลัคนากันเนี่ยนะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีความสำเร็จสมปรารถนามีอะไรต่างๆที่รวดเร็วได้อย่างสมใจนะครับเพียงแต่นิดเดียวก็คือถ้าเป็นเรื่องการเงินมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับสมมติว่าคาดหวังไว้ร้อยมันอาจจะเหลือเจ็ดสิบอย่างนี้นะและท่านใดที่อยากรู้ว่าเมื่อดาวพฤหัสย้ายครั้งใหญ่ในรอบสิบสองปีแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ยจะส่งผลดีต่อดวงชะตาเราได้ขนาดไหนเนี่ยนะครับอาจารย์แนะนำต้องมาดูดวงส่วนตัวนะเนื่องจากดวงดาวที่ดูกันรายเดือนเนี่ยมันเป็นดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนเมื่อดาวพฤหัสย้ายไปแล้วเนี่ยมันไปส่งผลบวกหรือผลลบต่อดาวในชะตากำเนิดตรงนี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว ลัคนาตุลชาวลัคนาตุลเนี่ยนะครับในเดือนนี้ต้องระมัดระวังมากหน่อย ยกให้เป็นเกรด บี นะเนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยดาวศุกร์ก็โคจรได้ตำแหน่งนิดในเรือนวินาศอีกต่างหากนะคือนิดแล้วเนี่ยมันอ่อนกำลังแล้วนะยังไปอยู่ในความวินาศอีกโอ้โหอันนี้ก็ต้องรอบคอบนะครับทำอะไรจะต้องรอบคอบมันจะมีความกดดันนะหลายๆด้านทีเดียวในเรื่องของการตัดสินใจก็ระวังตัดสินใจผิดพลาดด้วยนะเรียกว่าพลังใจถดถอยนะดาวศุกร์เป็นนิดนิดแล้วในเรือนวินาศอีกนะความรักก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะฉะนั้นต้องรอบคอบในทุกๆเรื่องนะครับแล้วพอกลางเดือนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์นะโคจรมาเป็นนิดอีกอยู่ในลัคนาอีกอย่างนี้นะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้ หลายเรื่องที่เราจะต้องวุ่นวายหน่อยนะครับลัคนาพิจิก ชาวลัคนาพิจิกนะครับอาจารย์ยกให้เป็นเกรด เอ นะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวในเดือนนี้นะครับจะโคจรได้ตำแหน่งโดดเด่นมาก เป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะเรียกว่าพลังเต็มเปี่ยมพร้อมสู้พร้อมลุยเลยแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะอีกสุภะก็หมายถึง ความสุขความบริบูรณ์ของชีวิตและดาวพฤหัสก็เป็นตัวแทนของความสุขความเจริญความสิริมงคลทั้งหลายนะครับมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสุภะก็จะส่งผลดีเลยตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะบางคนนี่มีโอกาสเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศบางคนไปดีลงานไปเรียนต่อต่างประเทศนะส่งผลดีภาพรวมนะแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นและจะมีโชคด้วยนะครับมีโชคลาภด้วยมีความโดดเด่นเลยทีเดียวนะแล้วก็ระวังนิดเดียวเพื่อนเพื่อนร่วมงานบริวาร อาจจะมีการขัดแย้งกันนะทำให้อึดอัดใจไม่สบายใจในเรื่องของบริวารเพื่อนร่วมงานนะไม่งั้นอาจารย์ก็จะให้เป็นเกรด A บวกไปแล้วถือว่าโดดเด่นทีเดียวแต่โดยรวมภาพรวมพลังงานบวกก็ยังโดดเด่นกว่าอย่างนี้นะครับลัคนาธนูชาวลัคนาธนูนะครับยกให้เป็นเกรด B นะดาวพฤหัสนะครับเป็นตัวแทนแห่งความสิริมงคล ไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะและเป็นมหาอุดฉะนั้นชาวธนูเนี่ยมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ถ้าอยากให้ดีนะ ต้องเปลี่ยนแปลงทิ้งสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่อย่างนี้อะไรซ้ำซากจำเจอะไรเดิมๆทิ้งซะเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีอย่างนี้นะบางคนมีโอกาสเปลี่ยนย้ายบ้านย้ายของของอะไรเก่าๆก็ทิ้งไปเปลี่ยนไปซื้อใหม่อะไรอย่างนี้นะแล้วมันจะส่งผลดีช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวอังคารนะครับก็โคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะครับแล้วไปเป็นเกษตราธิบดีนะตรงเนี้ยมันจะทำให้ชาวลัคนาธนูเนี่ย ต้องใช้พลังงานไปในการสนับสนุนผู้อื่นใช้พลังงานไปในการเรียกว่าทำงานเบื้องหลัง งานหนักวุ่นวายนะในเดือนตุลาคมเนี้ยชาวลัคนาธนูต้องแบบว่าอาศัย การทำเบื้องหลัง เตรียมการจัดการช่วยเหลือเพื่อให้ผู้อื่นสำเร็จอะไรอย่างนี้นะฉะนั้นก็อดทนกันนิดหนึ่งนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยถ้าเราทิ้งสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ ส่งผลดีมากๆนะครับบางคนอาจจะถือโอกาสเลยจัดบ้านเลย โละของเก่าโละเสื้อผ้าโละของอย่างเงี้ยนะครับจะดีนะลัคนามังกร ยกให้เกรด A นะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ย เป็นประธานแห่งความสิริมงคล โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิแล้วมาเล็งดวงชะตา นะมาส่งผลต่อดวงชะตาโดยตรงเข้าสู่เรือนปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาและยังเป็นมหาอุดอีกด้วยนะส่องสว่างเลยฉะนั้นการดีลงานหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาพวกนี้นะก็จะส่งผลดีนะโดดเด่นมากและดาวอังคารจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะอีกนะจะมีมิตรสหายเพื่อนร่วมงานคนรอบตัวมาขับดันเกื้อกูลส่งผลให้ต่อยอดดีในหลายๆด้านทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นนิจอยู่ในเรือนสุภะนะมันอาจจะมีบางอย่างที่ได้ไม่เต็มเน็ตเต็มหน่วยนะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยอาจารย์เลยยังไม่ให้เป็น A บวกนะครับลัคนากุมชาวลัคนากุมเนี่ยนะยกให้เป็นเกรด B นะ เนื่องจากดาวเสาร์และดาวราหูเนี่ยนะครับ เป็นคู่มิตรใหญ่ก็จริงแต่ในทางโหราศาสตร์ก็จัดเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยมาโคจรอยู่ในดวงชะตานะอยู่ในลัคนาเลยฉะนั้นอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของแรงกดดันความกดดันต่างๆนะทำให้ตัวเราเนี่ยอาจจะยัง ไม่ดีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะยังมีความเหนื่อยจะทำอะไรต้องแลกด้วยความเหนื่อยยากแลกด้วยความกังวลใจมีภาระในทางจิตใจอย่างนี้นะครับ พอดาวพฤหัสเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนอลิแต่เป็นมหาอุดอลิมันก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับฉะนั้นมันต้องไปแก้ปัญหาแล้วมันเป็นปัญหาใหญ่ซะด้วยนะต้องระวังปัญหาสุขภาพปัญหาทางการเงินนะมีการช็อตอะไรพวกนี้นะก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดีแล้วกันนะครับลัคนามีนชาวลัคนามีนนะยกให้เป็นคนดวงดีเกรด A ชาวลัคนามีนนี้ถือว่าโดดเด่นนะดาวพฤหัสก็เป็นดาวประจำตัวแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดถือว่าเป็นจุดส่องสว่างที่สุดของดวงชะตาเลยนะฉะนั้นชาวลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสได้โชค โชคจากการลงทุนจากการเริ่มต้นสิ่งใหม่เดินในเส้นทางใหม่ๆเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดการสนับสนุนจากบริวารถือว่าโดดเด่นมากเลยแล้วก็ดาวอังคารนะครับจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีจะส่งผลดีในเรื่องการเรียนการเจรจาการค้าการเดินทางไกลนะการทำงานอะไรต่างๆโดยรวมถือว่ามีความก้าวหน้าดีทีเดียวนะแต่มีนิดเดียวในเรื่องของความรักนะอาจจะมีข้อโต้แย้งอึดอัดกันไปบ้างนะอาจารย์ก็เลยให้เป็นแค่ A ไม่งั้นก็เป็น A บวกไปเลยนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจให้อาจารย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือใครอยากพูดคุยกันสดๆอาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็จะนำสวดมนต์สืบชะตาใหญ่นะครับ แล้วก็มีนำขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วย ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาติดตามในไลฟ์สดมาพูดคุยกันได้นะครับ